มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญลูกาบทที่ห้า ข้อที่สิบสอง ถึงข้อที่สิบหก ความว่า วันหนึ่ง ขณะที่พระเยซูเจ้าประทับอยู่ในเมืองหนึ่ง ชายคนหนึ่งเป็นโรคเรื้อนเต็มตัว เมื่อเห็นพระองค์ ก็กราบพระบาทอ้อนวอนว่า พระเจ้าข้า ถ้าพระองค์พอพระทัย พระองค์ ย่อมทรงรักษาข้าพเจ้าให้หายได้ พระเยซูเจ้า ทรงยื่นพระหัตถ์สัมผัสเขาตรัสว่า เราพอใจจงหายเถิด พระองค์ทรงกำชับเขา มิให้บอกผู้ใด แต่จงไปแสดงตนแก่สมณะ และถวายเครื่องบูชาตามที่โมเสสกำหนด เพื่อเป็นหลักฐานแก่คนทั้งหลายว่า ท่านหายจากโรคแล้ว ข่าวเกี่ยวกับพระองค์กระจายออกไปมากขึ้น ประชาชนจำนวนมาก ต่างมาฟังพระองค์และรับการรักษาโรค แต่พระองค์เสด็จไปยังที่สงัด และทรงอธิษฐานภาวนา ประชาชนจำนวนมากต่างมาฟังพระองค์และรับการรักษาโรค แต่พระองค์เสด็จไปยังที่สงัด และทรงอธิษฐานภาวนา คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารวันนี้ฉายภาพไปยังคนโรคเรื้อนเต็มตัว ในเมืองหนึ่ง ในยุคสมัยของพระเยซูเจ้านั้น โรคเรื้อนเป็นโรคร้ายที่คนกลัว เพราะสมัยก่อนเป็นโรคที่รักษาไม่หาย และโรคเรื้อน บางแบบ ก็ติดต่อได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นโรคเรื้อนมีผลกระทบต่อความรู้สึก และทำให้คนหวาดกลัว คล้ายกับ โรคติดเชื้อหรือ เอช ไอ วี ในปัจจุบัน โรคเรื้อนยังคงมีอยู่ โดยเฉพาะสมัยนี้ครับ แต่ระบาดน้อยลง เนื่องจากสามารถรักษาได้แล้วนั่นเอง มหาสมณะผู้ควบคุมโรคนี้ โดยการเนรเทศคนโรคเรื้อน ที่อยู่ในระยะติดต่อ ออกไปจากสังคม เพื่อ ป้องกันการแพร่เชื้อ และ รับคนโรคเรื้อนที่มีอาการดีขึ้น ให้กลับเข้ามาใหม่ เนื่องจากโรคนี้ทำลายปลายประสาท เพราะฉะนั้นคนโรคเรื้อน จึงทำลายนิ้วมือนิ้วเท้าและจมูกของตนเอง โดยไม่รู้ตัว คุณผู้ฟังครับ ชายโรคเรื้อนผู้นี้ ก็คงจะมีอาการรุนแรง ดังนั้นจึงไม่ต้องเป็นที่สงสัยว่า เขาคงจะสูญเสียเนื้อเยื่อของร่างกายของตนเองไปมากแล้ว แต่กระนั้นก็ตามครับ เขายังเชื่อว่า พระเยซูเจ้าพระองค์สามารถรักษาร่องรอยทุกอย่างของโรคได้ คนโรคเรื้อนถือว่าเป็นคนที่แตะต้องไม่ได้ เพราะคนกลัวที่จะติดโรค แต่วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์เหยียดพระหัตถ์ออกไปแตะต้องไปสัมผัสและรักษาเขาให้หาย เรา อาจจะถือว่าคนบางคนเป็นโรค หรือคนบางคนพิการเป็นพวกที่แตะต้องไม่ได้ เป็นกลุ่มคนที่ น่าขยะแขยง บทพระวรสารวันนี้เชิญชวนเราว่า เราต้องไม่กลัว ไม่กลัวที่จะเหยียดมือออกไปสัมผัสชีวิตของเขาด้วยความรักของพระเจ้า ในแต่ละวัน เรารู้จักใครบ้างที่ต้องการสัมผัส สัมผัสแห่งรักของพระเจ้าในชีวิตของเรา คุณผู้ฟังครับประชาชนมากมายวันนี้ มาฟังพระเยซูเจ้าเทศสอนและรับการรักษาโรค แต่พระองค์ระวัง ระวังที่จะปลีกตัวไปหาที่สงบเพื่อที่จะอธิษฐานภาวนาบ่อยๆ มีหลายสิ่งที่เรียกร้องความสนใจจากเรา และเรา มักจะใส่ใจทำสิ่งเหล่านั้นจนเหนื่อยอ่อนจนอ่อนล้า บทพระวรสารวันนี้เชิญชวนเราควรจะหาเวลาปลีกตัวไปที่สงบไปที่เงียบๆตามลำพัง ทั้งนี้ เพื่อ อธิษฐานภาวนา เหมือนพระเยซูเจ้าวันนี้ กำลังมาจากพระเจ้า และเรา สามารถได้รับกำลังเพิ่มเติม โดยการใช้เวลา สนทนากับพระองค์ เท่านั้น ประชาชนจำนวนมาก ต่างมาฟังพระองค์และรับการรักษาโรค แต่พระองค์เสด็จไปยังที่สงัด และ ทรงอธิษฐานภาวนา ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์เนืองทองลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ